เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะฮะ และคลิป Pokemon Go เช่นเคยนะฮะ สำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจ Subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับ กดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ มาครับทุกคนครับวันนี้นะเรามาตีลาปาร์ตกีกาแม็กกันนะครับผมเที่ยวได้แม็กลาปาร์ตนะฮะอยู่ข้างหน้าเรานี้สามตัวนะและแน่นอนครับมันก็ยังอยู่กันที่ฮ่องกงนะครับผมนะเป็นวันอาทิตย์นะเล่นอยู่ที่นี่นะครับยังไม่เสร็จ Event หลักเลยนะครับลาปาร์ตก็มา <laughs> แยกคลิปมาเรามาจัดลาปาร์ตกันนะฮะมาทุกคนครับเรารับของกันก่อนนะฮะนี่เห็ดไดแม็กสำหรับคนนะฮะ <laughs> อนาคตเอาไปทำซุปบ๊ายบาย โอเคตรงไปใกล้ถึงแล้วกดไข่แล้วก็ star piece นะฮะขออนุญาตลองใช้เห็ดเลยแล้วกันนะมันจะตีแรงจัดๆเลยเขาบอกนะฮะ Max Mushroom เอ่อรับ อี พี ก่อนนะครับห้าหมื่นโหแค่ซื้อตั๋วก็ได้ อี พี ห้าหมื่นบ้าไปแล้วเข้าเลยหรือเปล่ายังไม่ถึงเลยมันล้นได้ไหมครับรอบนี้ลองเข้าไปโห ภาพโคตรอลังนะฮะ มันล้นได้ไหมลองเข้าไปก่อนนะไม่ได้พี่เข้ามาเลยมันไม่ลงนะถ้าที่ไทยเข้ามั่วๆเลย <laughs> เพราะว่าพัน ทีเดียวน็อกเลยอ่ะ ครึ่งหนึ่งแล้วครับผมผมจะได้ใกล้ไปเชียร์เขาแล้ววันนี้ผมน่าจะตีได้ประมาณสัก สี่ห้าตัวนะครับได้แค่นั้นเลยนะครับผมแล้วก็น่าจะพักแล้วนะไปเล่น Event หลักต่อนะครับขอดีๆหน่อยก็ได้นะ ผมเหลือบานาตัวสุดท้ายแล้วน่าจะไม่มีท่ากันนะตัวนี้เอ้ยหรือว่ามีวะไม่แน่ใจครับไม่มีครับผมมีแต่ท่าตีครึ่งหลอดแล้วมอนประมาณสามสิบสี่ตัวนะครับเดี๋ยวเราเหลืออีกประมาณสิบสองนาทีนะครับผมเราต้องไปทางขวาอีกสองตัวนะฮะตรงท่าเรือนี้มีเหลืออีกสองตัวนะครับผมคนที่นี่ตีก็เยอะเหมือนกันนะอันนี้ทีมผมผมเหลือคนเดียวแล้วอะ เรียบร้อยพูดปุ๊บน็อกปั๊บเลยครับ สิบเก้าคนน่ะจะลงไหมเนี่ยสิบเก้ามอนฮะไม่ใช่สิบเก้าคนตึงอยู่นะ ผมลืมกดเห็ดนะทุกคนต้องกดเห็ดด้วยนะครับเห็ดที่เราอุตส่าห์ซื้อมานะครับผมตัวตึงลาปาสคนน่าจะชอบกันเยอะนะฮะน้องน่ารักนะครับผมลาปาสเราน่าจะเห็นทีมคนอื่นเนาะเวลาเราแพ้แล้วอะไรเงี้ยเออเอาจอเราไปไว้คนอื่นก็ได้ปะเรียบร้อยครับเสร็จไปแล้วนะฮะหนึ่งตัวแรกนะครับสามหมื่นเจ็ดโอ้ตัวละแสนแน่นอนครับผมทำอะไรฮะกดแน่นอนนะฮะสองร้อยเป็นสองแสน <laughs> แม่เจ้าตัวละสองแสนเพื่อนสองคนน่ะฉายไม่นี่ครับหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งเอ่อลูกอมเราเยอะอยู่แล้วเนาะไม่ต้องล็อกบอลนะฮะโอ้โหโยนอะไรไม่เข้าเลยเนี่ยตัวนี้ไม่ต้องล็อกบอลนะครับเพราะว่ามันไม่สวนเรานะถ้าผมสังเกตนะครับยังไม่เคยโดนสวนเลยใช้ตัวนี้ดีกว่า โยนยากอยู่นะเนี่ยเออแอบใช้แรงเยอะกว่าตัวอื่นนะครับเทรนเนอร์ตรงนี้เยอะนะครับผมมาตีกิกาแม็กกันนะฮะ อืม ไม่เข้าอะไรเลยว่ะผมโยนอะไรของผมวะเนี่ย Critical Catch เหรอ <laughs> จะบ้าตาย นี่ลาปาสกีกาแม็กนะฮะมันใช้ตัวละเท่าไหร่นะตัวละแปดร้อยนะฟับได้มาเท่าไหร่ ปึ้งแปดร้อย โคตรเยอะแล้วก็เรามีเดินอยู่อีกเดินจะได้หกร้อยใช่ไหมฮะวันนี้เรารับได้อีกเฮ้ยมันคูณไปเท่าไหร่อ่ะได้อีก สี่พันเจ็ดร้อย อ่ะแม็กวันนี้อ่ะแต่มันก็เยอะไปรอบที่แล้วมัน สามพันสองร้อย เองโหให้โคตรเยอะไปเดี๋ยวเราพักแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปจุดต่อไปกันนะครับผมลาปาสอีกสองตัวใกล้ๆนี้นะอีกแปดนาทีอาจจะไม่ทันนะฮะเนี่ย มาทุกคนครับอันต่อไปเข้าเลยนะฮะผมจะกดเห็ดด้วยรอบนี้นี่กินเห็ด มันได้ห้านาทีเองว่ะเห็ดกินได้ห้านาทีเอาลืมฮิวอ่ะทุกคนตรงนี้คนเล่นค่อนข้างเยอะนะครับไม่รู้ว่าไปกี่รอบแล้วนะครับมาตีลาพาสกันจริงๆนะครับเออแข็งแกร่งนะเทรนเนอร์ที่นี่นะมีคนเอาลิซาดอนมาตีลาพาสด้วยครับไฟมายิงน้ำแข็งสินะเฮ้ยแต่มันมีท่าน้ำแข็งไงถ้ามันใช้ท่าน้ำแข็งอ๋อก็ไปโดนบินอยู่ดีครับไม่ work ครับไม่ work ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้อะมันตีชนะท่าแต่โดนท่าน้ำแข็งโดนกันไฟแล้วก็ไปชนะด้วยท่าของบินเนี่ยมันก็เลยนั่นแหละฮะเท่ากันนะครับโอ้ทีมผมยืนไม่ไหวทุกคนตัวเขายืนไม่ไหวกันเลยอ่ะน่าจะไม่ได้ up ตัวเลยครับโอ้อยู่ในห้างกัน เต็มเลยเย็นด้วยลุยเหลือเกงก้ากับเกงก้าแล้วก็ผมตอนนี้ผมเหลือใครบ้างผมอาจจะตัวหมดแล้วเรามีที่นั่งไหม <laughs> อีกตัวหนึ่งมันเหลือนาทีเดียวไม่ทันนะดิ โอ้โหผมเก็บพลังงานได้อีกตั้ง สี่พันแปดร้อย เมื่อกี้ผมเก็บไปแล้วแปดร้อยอ่ะมันให้เยอะมากอ่ะทุกคนแล้วในวันที่ผมไม่มีเสาคือถ้าไปอยู่ที่นู่นผมก็คงเดินจนมันได้แล้วแหละนะฮะแล้วเอาเอ็กซ์คาดิวมาให้ผมเหนื่อยใจจริงๆชนะท่าน้ำแข็งว่างั้นไม่ชนะดิมันเป็นดินเหล็กเสมออีกนะฮะเจ้าเจ้าโอ้โหเรียบร้อยเชียร์เพื่อนส่งกองเชียร์ ใกล้แล้วสามสิบสองคนสู้ๆนะฮะ อย่าบอกนะว่าอยู่ตรงนี้กันหมดโอ้โหคนเยอะมากนี่เลยฮะภาพที่ผมอยากเห็น เยอะกว่าในงานอีก <laughs> เยอะกว่าในงานคือวันนี้แหละครับในงานก็สู้ไม่ได้เอาจริง ต้องอย่างนี้เลย คนเยอะจัด เรียบร้อยครับตรงนี้ไหม มาฉายไม่นี่ครับหนึ่งสี่เจ็ดสี่ ไม่น่าจะดีครับผม โอเค อันนี้น่าจะถึงสองจุดนะครับมันจะหมุนได้อีกแค่เสาเดียวเสานี้อีกเสาหนึ่งผมจะได้อีกแปดหนึ่งแปด แปดสองสิบหกและอีกหกร้อยที่เราถือดองมานะครับซึ่งมันก็ยังไม่พออยู่ดีทุกคนเข้าเลยแล้วกันนะขออนุญาตลุยแบบไม่รอใครนะฮะยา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  ไป คนสุดท้ายพอดีเลยว่ะอ้าวห้องใหม่แล้วเกือบกดอนุภาคเมื่อกี้ทุกคนมันบอกเลยนะครับว่าในทีมเรามีคนใช้เห็ดอยู่เท่าไหร่นะครับเห็ดตัวนี้นะครับจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับเรานะทุกคนรีบจนขนาดว่าผมไม่สามารถออกไปอัพตัวได้รู้สึกผิดยังไงก็ไม่รู้ทำไมเอาเกงก้ามายืนให้ผมวะมันเป็นน้ำแข็งกับน้ำไม่ใช่หรอลาปัสเอาเกงก้ามาทำไมครับเนี่ยบอทเดี๋ยวนี้เลือกตัวให้เรามั่วมากเลยครับทุกคน เดี๋ยวผมต้องไปอัพ Toxicity แล้วนะครับไม่อัพไม่ได้เอาจริงตัวมันเก่งแล้วผมอัพไว้สุดแล้วอะทุกคนผมบอกว่าสุดก็ไม่ได้ขนาดนั้นเอออัพ max ไปทั้งโจมตีสองขั้นแล้วก็เกาะสองขั้นแล้วนะฮะโอ้ยแปลงร่างก่อนนะครับ เมื่อกี้กำลังจะโดดหลบเลยหายไปแล้วสี่สิบคนสี่สิบตัวฮะเกงก้าตัวนี้มีการ์ดด้วยนะเมื่อกี้ผมลั่นไปแล้วรอบหนึ่งนะทุกคนจริงๆเราควรจะเปิดการ์ดให้เต็มก่อนนะฮะแล้วก็เล่นนะอันนี้นี่เรามีอยู่สองเกาะอาจจะกันได้นิดหน่อยหรือเปล่าแต่ตัวเราไม่ได้ชนะธาตุนะครับไม่มีประโยชน์เลยทุกคนดูดิแค่เกาะหมดเองนะครับไม่งั้นน็อกไปแล้วนะครับท่าเมื่อกี้นะฮะ Dynamax มาแล้วเปิดเกาะสามรอบอีกครั้งหนึ่งนะฮะเล่นแบบปลอดภัยนะครับผมจริงๆถ้าเป็นตัวอื่นจะเก่งกว่านี้นะจริงๆผมควรจะ Dynamax ตัวอื่นก็ได้นะเอาเกงก้ามาแทงนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมทีมเราค่อนข้างเก่งครับมีคนเอาลาปาสมาตีลาปาสด้วย <laughs> สี่สิบสามตัวกับลาปาสครึ่งหลอดน่าจะลงครับทุกคนเนี่ยดูนะท่าหมู่หายไปครับสองเกาะนะฮะเกาะยังเหลือตั้งอันหนึ่ง เออแปลว่าอันนี้ หลบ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  จับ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 เอ้ยหลบได้ขึ้นดอททางขวามือเห็นไหมฮะหมาอันนี้อันนี้ไม่ต้องกันแล้วฮะทุกคนไม่มีประโยชน์แล้ว <laughs> เหลือเลือดแค่นี้นะครับปล่อยน็อกไปแล้วไปตัวอื่นดีกว่าเซนี่หรอขี้โกงอ่ะได้กันหมดแล้วอ่ะสองคนเนี่ยคนไม่เติมด้วยนะสองคนนี้คือคนไม่เติมแล้วก็ได้ Shiny กันไปแล้วคนเติมยังไม่ได้เลยมันได้เท่าไหร่อ่ะพี่คนคนไม่เติมได้สามพันสองป่ะ
เติมไปแล้วห้าร้อยมั้งแล้วมันบอกได้พัน
ได้สองพันสี่งั้น สามตัวก็เยอะอยู่นะ <laughs> เอาจริงให้ตีตั้งสามตัวเนี่ย เปลี่ยนจุดนิดนึงนายยามบอกว่าห้ามวางของนะโอเคครับขออภัยครับไม่รู้นะฮะกดบทอะทุกคนสองร้อยผมกดรัวๆเพื่อ อี เอ็กซ์ พี ผมเอานะฮะ Pay to win ของจริงนี่แน่ สองแสน ฉายไม่นี่ครับหนึ่งสี่ห้าสามเหมือนจะดีอยู่นะ อืม เหมือนจะดีนะฮะ โอ้โหโคตรอ่อนเลยแปลว่าไม่มีดีสักตัวเลยทุกคน อ่ะ รับอีกแปดร้อย ยี่สิบเดี๋ยว ทำไมรับแปดร้อยยี่สิบแล้วทำไมเออมันบั๊ก โถ่เอ้ย เอาเก่งกล้าอีกแล้วอ่ะโชคดีที่เสามันเกิดสองอันต่อกันแหละมันเลยไม่ต้องเดินกันเลยนะครับคนก็เลยอยู่ที่เดิมแล้วก็รอมันรีเพราะว่าเนี่ยผมตีมาเมื่อกี้ผมเริ่มตอนสามสิบใช่ไหมตอนนี้สี่สิบเอ็ดอ่ะผมเพิ่งเริ่มตีตัวที่สองอ่ะผมเดินกลับไปอีกอันอาจจะไม่ทันด้วยซ้ำนะครับเดินกลับไปอันแรกที่เราตีอ่ะนะฮะอาจจะไม่ทันด้วยซ้ำจริงๆมันได้ power เก็บได้โคตรเยอะเลยทุกคนแต่ได้โควต้าที่อุตส่าห์มีแต่มันต้องเดินเยอะมากนะทุกคนมันเดินสองกิโลคือได้ประมาณหกร้อยมั้งฮะมันจะคูณสองหรือคูณสามถ้าคูณสามจะดีมากนะโอ้ยตัวเขาอึดกันจังเลยอ่ะ หรือมันตัวที่สองของเขากันแล้วยิงอะไรอะฮะ Dragon Pulse ยิงเหล็กไม่เข้านะฮะใช่ไหมใช่สิ <laughs> มา เอาบานาออกมา เรียบร้อยครับผมรอบนี้นะฮะ สุดยอดเลยครับทุกคน โอ้มอนเหลือเยอะมากแปดสิบห้าตัวมอนตึงกันมากเลยครับรอบนี้เก่งกันสุดๆเลยอีกสองแสน นี่แน่ <laughs> ฉาย โอ้สูงแล้วครับแต่ก็น่าจะยังไม่เท่าไหร่นะ อืม หนึ่งห้าสี่สี่ตอนนี้หมายถึงเวลาสิบห้าสี่สี่นะครับเหลืออีกชั่วโมงหนึ่งก็คืออีก สูงสุดหกตัวตรงนี้แต่เราอาจจะตีกันแค่สี่ตัวถ้าเราไม่เดินไปแต่ถ้าเราเดินไปตอนนี้สิบห้านาทีเดินกลับมาได้หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ แต่ตอนนี้ไม่มีให้รับแล้วเดี๋ยวตีเลจิก่อนสักครู่หนึ่งนะครับขออนุญาตดูหน่อยตอนนี้ได้เท่าไหร่ตอนนี้ผมมีอยู่สามร้อยกดตรงนี้ได้ ได้สามร้อยไอ้บ้าเอ้ยไม่คูณเดี๋ยวผมตีเลจิสักครู่นะฮะตรงนั้นมีคนตีอยู่โอเคเดี๋ยวผมเดินไปด้วยนะครับสักครู่นะ ตัวต่อไปนะฮะผมเดินมาตรงจุดแรกนะครับจอขึ้นมาแบบเออผมอุตส่าห์อัพตัวมาก็เอามาใช้หน่อยดีวะเออไม่รู้มอทอเป็นไงบ้างนะเออหวังว่าน้องๆจะนำตีกันได้แบบราบรื่นนะฮะ <laughs> ฝากด้วยนะครับทุกคนแต่ผมก็ฝากฝากไว้แล้วแหละว่ารบกวนช่วยดูกันด้วยนะฮะโอ้โหสตินเดอร์ผมไปแล้วแม่เจ้าไม่ได้ใช้ท่าไม่ได้อะไรทั้งนั้นเลยไม่แน่ใจว่าตัวนี้มีเกาะไหมบานามีเกาะผมว่าผมมีอยู่ตัวหนึ่งนะทำไมมันไม่เลือกตัวนั้นไหมผมหรือผมลืมอัพ ซี พี ครับไม่มีเลยอันนี้ สายตีล้วนๆนะ กิกะฟาดด้วยแส้ <laughs> เรียบร้อยกลับมาสู่ร่างเดิมครึ่งหลอดกับหกสิบหกโปเกมอนนะฮะ โอ้บิศาจว่ะทุกคนจับจับหลบไม่ได้นะท่าหมู่นะครับตีแรงมากนี่เขาตีเราเราจะหลบได้นะถ้าขึ้นอย่างเงี้ยเราก็ปัดปัดไปเนี่ยมันอาจจะดอทได้ อ้าวไม่เห็นขึ้นให้ผมเลยแต่เลือดไม่ลดนะฮะเรียบร้อยบิศาจท่าหมู่นะครับ น็อกครับกอริรันดาตัวนี้เป็นแค่ไดนาแม็กนะทีแม็กยังไม่มานะครับ โอ้โห โคตรแรงโอ้ยเกินลงลงชัวร์นะฮะผมได้ไปตื่นเต้นกับรอบก่อนๆที่ผ่านมาเออช่วงแรกๆเราคนเต็มเราก็ไม่ลงก็ได้นะมีอยู่นะครับเดี๋ยวเรารอตรงนี้รีนะตอนสี่โมงนะครับแล้วตีก่อนแล้วค่อยเดินกลับไปตีอีกสองตัวนะครับแล้วก็น่าจะพอแล้วหรือเปล่านะไชนี่มาได้ยัง เออไชนี่กิกาแม็กผมมาตัวเดียวเลยนะครับลิซาดอนครับถามว่าตีไปเยอะไหมก็เยอะอยู่นะตอนสตินเดอร์มาก็ตีไปเยอะอะสองวันนั้นตีไปกี่ตัวเขาสรุปยอดมาแล้วผมจำไม่ได้กด เออดัดเจ็ดหมื่นห้า สองแสนฉายไม่นี่โอ้เก้าหนึ่งฮะ เก้าหนึ่งเลยอ่ะ โอ้ยดูสูงมากเลยนะสูงกว่าทุกตัวที่จับมาเลยครับอาจจะดีก็ได้ใครจะไปรู้ อืมเหลืออีกสี่นาทีครับเดี๋ยวนั่งชิวลองนี้นะฮะไม่แล้วเมื่อกี้เขามาไล่ผมออกจากจุดผมเว้ยแล้วพอผมออกมาก็มีคนอื่นไปแทนเฉยเลยผมก็เลยงงว่าเอ้ามาไล่ผมทำไมวะงงงงจริงโดนไล่แล้วก็เขาก็มีคนมาแทน <laughs> ที่เดิมเป๊ะที่ผมอยู่วางของหนักกว่าผมอีกด้วยนะฮะ มียี่สิบบอลไม่ติดก็แย่แล้วนะฮะโอเค เหลือสามนาทีครับสักครู่นะครับ เดี๋ยวเคลียร์มอนแป๊บนึงต้องเปิดโกพัสต่อแต่มอนมันแบบเต็มมาดิโอ้โหก็แปดก็หกก็สามเก้าหนึ่งนะครับ หนึ่งห้านิดๆมั้งน่าจะร้อยนะครับอ่ะสักครู่นะฮะ เรารับพลังงานนี่ได้ถึงกี่โมงวะผมกำลังสงสัยอยู่เลยตีแรกรอดแน่นอนนะเออตีแรกรอดแน่นอน <laughs> ตีก่อนแล้วกันนะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะตอนนี้มันไม่สามารถรีจอยห้องเก่าได้นะไป let's go ครับน่าจะชนะอยู่สบายนะไม่ต้องนั่งเครียดเอาจริงๆคือตอนที่ผมไปจัดตีอ่ะแบบพาตีอ่ะผมดีใจนะที่ทุกคนมาเล่นกันเยอะๆแต่ผมเครียดอย่างหนึ่งเว้ยคือถ้ามันเกินสี่สิบคนเมื่อไหร่เนี่ยเรารู้สึกว่าต้องแบ่งห้องแล้วอยากอยากให้ช่วยฟังกันนิดนึงนะฮะ <laughs> คือบางทีเราแบ่งแล้วเรารู้ว่าห้องผมอะมันตีน้อยมันลงเพราะว่าห้องพวกผมอะเล่นกันเป็นแบบจริงจังไงเราปั้นตัวอะไรรู้เทคนิคกันอะไรเงี้ยนะครับผมใช้คนน้อยกว่าอะไรเงี้ยผมก็พยายามแบ่งห้องไปแล้วว่าเออแต่บางทีแบบว่าเหมือนแบบกลัวไม่ลงแล้วโดดมาอยู่ห้องผมอะไรเงี้ย <laughs> คือมันต้องช่วยเชียร์นะจริงๆแล้วใครที่มอนไม่เก่งครับไม่ได้ผิดอะไรนะคือถ้าแพ้ก็แค่กดจอด้วยนะครับมันจะมีรูปลำโพงช่วยเชียร์เพื่อนนะแล้วเพื่อนก็จะใช้ท่าได้เร็วขึ้นนะนั่นแหละทำให้เราชนะได้นะครับถ้าเราออกมาปุ๊บไม่มีทางที่เพื่อนจะตีลงเลยแล้วผมว่าเอาจริงอ่ะเดี๋ยวเขาเดินกันไปแล้วแต่ว่าผมขอก่อนเลยขอจับก่อนนะฮะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันหลุดนะครับผมผมไม่ชัวร์อะไรทั้งนั้นนะตอนนี้นะครับขอแบบว่าจับให้เสร็จก่อนแล้วกันเหลืออยู่อีกประมาณหนึ่งส่วนสี่นะครับประมาณนั้นเก้าสิบหกโปเกมอนที่เหลืออยู่กับเลือดแค่นี้แม่เจ้าจะตึงกันไปไหนครับตีแรกดุมากเลยครับดุจริงดุจริงโอ้ลาปาใช้ Surf ครับชิลนะครับบานาก็ไม่เข้าตีตัวสายฟ้าก็ไม่เข้านะครับโอ้โหชิลจัดเลยถ้าใช้ Surf นี่คือแบบว่า อ่อนนะเออถ้าน้ำแข็งค่อนข้างเก่งนะผมดูแล้วปีศาจนี่แรงมากครับตีตัวมอนเราน็อกสบายๆเรื่อยๆเลยครับใช้ ไม่นี่แล้วก็ไม่ดีด้วยครับผม <laughs> ทำไมนั่งโยนไม่ได้อะดิเออไม่มีทางเลยไม่นั่งนี่ excellent คืออะไรก่อน เฮ้ยทำได้ว่ะ <laughs> ไม่น่าเชื่อผมยังไม่เชื่อตัวเองเลยเมื่อกี้น่าจะฟุก นั่นแหละบอกแล้วฟุก <laughs> ไม่เป็นไรยี่สิบบอลโยนเล่นได้เออ ไม่เข้าเลยวงเวิงเอ้ย อืมเอ็กได้ยังยังยังไม่เอ็กอีก ยังได้แค่เกตอยู่ <laughs> เหลือกี่ลูกก็เนี่ยโยนเล่นไปเยอะจัด เอ็กแล้วแหละนะครับ มันโยนไม่ยากนะแต่ทำไมผมโยนไม่เข้าก็ไม่รู้ไปเดี๋ยวเราเดินไปข้างในต่อนะครับมีอีกสองตัวนะครับเราก็น่าจะหยุดตรงนั้นแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอไปเล่น main event ดีกว่านะครับผมเนาะเฮ้ยมันเดินอีก ศูนย์จุดห้า เฮ้ยมันปรับใหม่วันนี้ให้เดินสั้นลงนี่เองนะฮะครึ่งโลอ่ะระหว่างนี้เข้าไป เช็คแกะ <laughs> เช็คแพะไม่ใช่แกะระเบิดไปรอบนึงก็ได้อ้าวห้องใหม่แล้วเรียบร้อยระเบิดเฉย มาครับทุกคนน่าจะตัวที่เจ็ดของวันนี้นะครับแล้วผมจะได้แค่ตัวเดียวแล้วนะผมน่าจะไม่ได้กด particle แล้วไปต่อแล้วนะครับอีกตัวเดียวเดี๋ยวผมพอแล้วนะครับผมเพราะว่ามันเดิน ศูนย์จุดห้า เดินอีกนิดหน่อยมันก็น่าจะครึ่งโลแล้วนะผมว่าคนเล่นสู้กันสุดๆเลยอ่ะ คือปกติบางที่ไม่ต้องบางที่เลยมอทอเลยนะฮะนี่มันช่วงท้ายแล้วอ่ะน่าจะหมดพลังงานกันแล้วครับที่นี่คือคนแบบว่าตีกันดุจริงๆนะฮะจะเอาแบบทุกรอบเลยมั้งเนี่ยอันนี้มันคือถ้าเขาไม่เดินกันก็จะได้สองตัวใช่ปะชั่วโมงละสี่ตัวสามชั่วโมงก็คือสิบสองตัวโหตึงอยู่นะ เก้าพันหกร้อย พลังงานนะ <laughs> ระเบิดไปกี่รอบอ่ะโหรอบนี้จะลงไหมฮะ ไม่ลงแน่เลยรอบเนี้ยแปลกๆห้าสิบสี่โปเกมอนกับครึ่งหลอดน้อยจัง ใกล้แล้วครับมอนเราน็อกไปสองตัวแล้วเหรอน่าจะใช้บิสซาร์ดอะโหคือลาปาสบิสซาร์ดนี่มันเก่งเกินแรงมากๆครับปลูกเห็ดไป เออมันตลกดีนะถ้าตอนเป็น Dynamax นะจะเป็นเห็ดใช่ป่ะพอโตเป็น G-Max มันเอาแส้ฟาด <laughs> ถ้ามันเปลี่ยนไปนะผมมันเป็นท่าพิเศษนะเคียวไดแม็กนะครับหรือกิกาตันแม็กนะทุกคนมันจะมีท่าพิเศษเฉพาะตัวนะครับมันจะแรงขึ้นไปอีกอะไรประมาณนั้นนะฮะ
กิกาแม็กเลเวลหนึ่งใช่ป่ะ
อ๋อกิกาแม็ก
ถ้า เออกิกาแม็ก
กิกาแม็กแรงกว่า
แรงกว่า
กดหนึ่งแสน ไปขอสักตัวได้ไหม สาย
อะไรครับ ขออะไรครับ
โอ้โหไม่มาสักตัวเรียบร้อยครับผมลาปาร์ตที่ไม่เก่งเท่าไหร่มาทุกคนนะครับตัวอีกตัวหนึ่งเป็นตัวสุดท้ายของผมแล้วนะครับผมนะอยู่ตรงนี้กันนะฮะโอ้โหมันไม่ขึ้นเลยอ่ะ ศูนย์จุดสอง อยู่เลยอ่ะต้องระเบิด particle อ่ะไม่เป็นไรระเบิดได้ครับไป นี่ก็บ่นไปเลยแล้วกันนะเออเดี๋ยวก็ปิดตัวนี้ก็จบคลิปเลยแล้วกันนะครับผมจะบอกว่าที่นี่ก็คนค่อนข้างตึงครับวันนี้ผมเห็นคนเล่นโปเกมอนโกเยอะกว่าข้างนอกอีก <laughs> คือคนมารวมกันตรงนี้หมดเลยครับเพราะว่าตรงนี้มันมีกีกาแม็กอะเคียวไดแม็กเนี่ยเกิดสองเสาโดยไม่ต้องเดินไปเดินมาก็ใจเย็นๆรอนิดนึงนะฮะแล้วก็ระเบิด particle เอานะครับไม่ต้องเดินเพื่อเก็บก็ได้แต่จริงๆแล้ววันนี้เขาลดการเดินเหลือหนึ่งในสี่เองนะจากสองโลอ่ะเหลือแค่เดิน ศูนย์จุดห้า โลเองทุกคนคือถ้าเป็นมอทออ่ะคงโอ้โหสบายแล้วเพราะอะไรเสามันไกลฮะ <laughs> เดินกันทีสิบโลวันนั้นอ่ะตีบอสอ่ะไอตัวสายฟ้า Toxtricity นะผมตีโคตรหนักเลยเดินไปสิบสามโลกับสิบสองโลมันทุกคนตามนาฬิกาที่ผมจับไว้อะเออคือแบบตึงมากนะฮะที่นี่มันก็สบายดีเสามันอยู่ใกล้กันเนาะนะครับ
เธอเป็นตอนนี้
ใช่ใช่ทุกคนที่นี่สู้มากสู้มากๆเลยครับคนเยอะมากแล้วก็ถ้าเขาไม่เดินกันผมบอกไปอย่างที่บอกเมื่อกี้ไงสิบสองตัวนะระเบิดไปกี่รอบอะสิบรอบเงี้ยโอ้โหโคตรป๋าเล่นกันหนักเหมือนกันนะฮะไงก็ใครสนใจมาเล่นที่นี่นะก็มาเล่นได้นะตอนนี้ผมอยู่ข้างๆศูนย์วัฒนธรรมของฮ่องกงนะฮะแถวๆเลโก้แลนด์เลยประมาณเนี้ยเออโซนเนี้ยนะครับมันมีห้างอยู่ห้างหนึ่งซึ่งผมไม่รู้ชื่อห้างอะไร <laughs> แล้วผมก็มาถ่ายที่นี่นะพอดีมันมีแม็กอย่างที่บอกนะเสามันอยู่ใกล้กันนะผมเดินไปสามเสาเนี่ยสบายๆเลยนะฮะแต่วันวันนี้ก็นั่นแหละประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จบตัวนี้ได้ไชนี่ปิดคลิปกันโอ้โหเป็นไง perfect <laughs> มโนจัดๆตอนนี้ผมจะเปิดเกาะก่อนนะครับผมอัพมาเออในที่สุดก็ได้ใช้ให้ดูว่ามันเป็นยังไง damage reduce สามรอบนะครับผม นี่เนี่ย damage reduce รอบสอง แล้วก็ damage reduce รอบสามอันนี้เทคนิคของผมที่ได้มาจากน้องในทีมนะฮะแล้วเราก็จะวน loop ไปเรื่อยๆครับทุกคน วน loop ไปนะฮะหลบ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  วน loop ยังไงฮะคือถ้าเกราะเราไม่หมด เราก็จะตีเขาด้วยท่าตีนะครับอันนี้เกราะเราเหลือสองเออเหลือหนึ่งใช่ไหมเอ้าทำไมมันไม่ตีอ่ะเออ โอเคเนี่ยอันนี้เกราะมันเหลือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งใช่ไหมเราจะกดแค่สองครั้งนะฮะแล้วก็ตีหนึ่งครั้งอ่าเทคนิคเราจะประมาณนี้นะคือบริหารเกราะให้เต็มตลอดเวลานะครับสังเกตว่าเมื่อกี้เขาใช้ท่า Chatter มามอนผมยังเลือดไม่ลดเลยเห็นไหมฮะเพราะว่าเรามีเกราะที่ค่อนข้างแข็งนะครับอันนี้เราอัดไว้ขั้นสองเนาะเออคือขั้นสามถ้าใครไม่ซีเรียส เอ็กซ์ แอล Candy ทุกคนก็อ่ามัวแต่พูดลืมดูไม่ซีเรียส เอ็กซ์ แอล Candy ก็สามารถใช้ได้เลยอัพเป็นขั้นสามได้เลยนะอันนี้แนะนำว่าตัวที่ต้องปั้นจริงๆนะเว้ยคือมาปั้นมั่วซั่วไม่ได้นะทุกคนเอาจริงๆนะหนึ่งตัวปั้นตัวเดียวพอนะครับเอาตัวที่ดีที่สุดนะครับผมเนาะมาปิดคลิปด้วยไชนี่ ไชนี่จ๋ามา ชัยเอ๋ยไชนี่ ไชนี่จงมา ลง ไอ ดี SmartMonkey มา สองแสน ใช้ ไม่นี่แล้วโคตรอ่อนหนึ่งสี่สี่หก โอเคครับผมก่อนจะจากกันไปทุกคนฮะตอนนี้ ช่องของเราเปิดขายเสื้อ Pre-order แล้วนะครับเสื้อของ SmartMonkey นะเออเป็นเสื้อ พื้นขาวเออนะครับก็สามารถ Pre-order ได้ตั้งแต่วันนี้นะถึงสิ้นเดือนนี้นะครับวันที่สามสิบธันวานะครับผมนะรายละเอียดอยู่ใน Facebook Fanpage นะครับสามารถไปสั่ง Pre-order กันได้ยังไงฝากไปด้วยนะครับพลาดรอบนี้ Limited Edition ของ First Edition นี่คือไม่ผลิตแล้วนะครับผลิตแค่รอบเดียวนะรุ่น First Edition นะครับยังไงก็ใครสนใจก็อย่าพลาดกันนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับเสื้อของช่องนะในที่สุดก็ได้เลิกได้ทำสักทีนะครับผมเนาะโอเคผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนละกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะครับใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรานะกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้นะอยากมีชื่อขึ้นเท่ๆนะระดับนักผจญภัยกดมาได้เลยนะครับใครยังไม่พร้อมรายเดือนก็ไม่เป็นไรนะกด Thanks เลยขอบคุณใต้คลิปเลือกยอดเงินพร้อม donate นะตอน donate ก็คอมเมนต์เท่ๆได้ด้วยนะครับและอีกช่องทางที่ทุกคน support ผมได้นะการเข้ามาดูคลิปบ่อยๆเข้ามาอย่าลืมกดไลค์ใจดีช่วยแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากช่องของผมนะครับฝากผู้รอดชีวิตทุกคนนะสำหรับทุกๆคอนเทนต์ที่โพสต์ไปด้วยนะวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งครับสวัสดี